สวัสดีค่ะ มิงกี้สิภาษาพาเที่ยวมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนคำพ้องเสียงนะคะจำภาษาญี่ปุ่นเป็นคำพ้องเสียงกันนะคะ อาเมะ เนรุ คุไซ ไคงาระ ฮานะ อาเมะแปลว่าฝน เนรุแปลว่านอน คุไซแปลว่าเหม็น ไคงาระแปลว่าหอยเชลล์ ฮานะ แปลว่าดอกไม้ ฮิโตะ โอโตโกะ โอนนะ อากาจัง คังโงชิ ฮิโตะแปลว่าคน โอโตโกะแปลว่าผู้ชาย โอนนะแปลว่าผู้หญิง อากาจังแปลว่าเด็กทารก คังโงชิ แปลว่าพยาบาล ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง YouTube มิงกี้สีภาษาพาเที่ยวด้วยนะคะ ตริง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ